ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yandere Simulator นะคะ อันนี้มันทึ่งออกมาตั้งนานแล้วนะคะ เสียงไม่ดังเกินไปหรือเปล่าขอโทษอภัย
We love so fully, but I'm afraid to forget.
โอ้ยขออภัยด้วยนะคะลิ้นมันพันกันพูดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะ นี่มันมีการอัปเดตตั้งนานแล้วยังไม่ได้เล่นเองนะคะ
I'll think of you when I fall asleep in my
นี่ มันเป็น mod ไหมนะคะ
bed.
จะมี
You love so fully,
คู่แข่งไม่ใช่คู่แข่งหัวจะสิ
such a spark of brilliance,
เป็นคู่ เรียกว่าศัตรูด้วยกัน เป็นเนเมซิสจังนะคะ
though it
มันสามารถฆ่ายันจังได้ค่ะ เป็นเนเมซิสจัง ที่ ผมปิดหน้าตัวดำๆนะคะ แต่เราก็ต้องทำ quest ด้วย <laughs> คือ ลิ้นพันกันนะคะ เราต้องมี quest ใหม่ที่ต้องรับกับอินโฟจังนะคะ ซึ่งตอนนี้ mission เขาบอกว่าให้จัดการไม้ฟู นี่ไง อันนะคะเนเมซิสนี่คนนี้หน้าตาคนนี้นะคะ ไม้ไว้ฟู ไม้ไว้เราต้องฆ่าไม้ไว้ฟู แล้วก็จะมี เนเมซิสจังจะตามฆ่าแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอยู่ในนี้ เนเมซิสมันเป็นตัวทำลาย ไม่รู้ว่าฆ่าได้ไหม ยังไม่ได้ลองฆ่าเลยนะคะ โอเค ตอนนี้ยันใจของเราขึ้นมาแล้วจ้า โอ้ชุดดำด้วยให้มันเข้ากับบรรยากาศหมอกลงนะวันนี้นะ สวัสดีค่ะฉันชื่อว่ายันใจนะคะ เสียงมันไม่เข้ากับหน้าเลย อุ้ย เราต้องไปฆ่าไมไวฟู ไมไวฟูห้ามให้คนเห็น ห้ามให้คนซุบซิบสงสัย ห้ามผ่านประตูเหล็กแบบมีโลหะ ห้ามให้ใครเห็น นะคะ นี่คือ quest ของเรา มันไม่ยากมากเลย แต่เราไม่เห็น อะไรนะในมิสิจังเลย นะเปลี่ยนรองเท้าให้เนียนก่อนนะคะ โอเคนะ เราก็เดินเข้าไปนี่ไง เครื่องตรวจจับโลหะ ถ้าเราเอามีดหรืออะไรที่มันเป็นอาวุธนะเดินผ่านมันก็จะ โดนจับนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง มันจะมีตืดๆหรือเปล่า ถ้าเดินผ่านแบบไม่มีอาวุธหรืออะไรก็ไม่มีเสียงนะคะ วันนี้พูดไม่เยอะเท่าไหร่เหนื่อยสิ โอเค ได้กรรไกรอาวุธแล้วเราจะลองเดินถ่ายอันแค่ทดสอบไหมนะคะ ว่ามันจะมีคนมาเดินมาจับเราไหม หรือมัน quest ไปเลย โอ้ อ้าว อะไรปะเนี่ย อ๋อ นึกว่าจะดัง มัน fail เลยนะคะ โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้คือการทดสอบนะคะ โอเค เมื่อกี้ลองใหม่นะคะ อันนี้ของจริงแล้ว เอาจริงๆแล้วนะ ทำไมหน้า <laughs> ไม่ใช่หน้ากว่าสิ ทำไมหน้าแต่ละคน ใส่ชุดดำหมดเลยอะ โอเคนะคะ เหมือนมันเป็นมอดของปีศาจนะคะ โอ้โห คุณครูคิดว่าจะมีคนมาฆ่ากันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมคนนึงติดไว้ กลืนน้ำลายกะ เหนื่อย ขออภัยอีกรอบนะคะ ถ้ามันมีเสียงรบกวนเสียงใหม่ มึงด่ากูมึงตายแน่นะ อันนี้ขอโทษที่พูดคำหยาบ เอาจริงๆนะคะ โอเค ไมไวฟุจะไปไหมอะ ไมไวฟุสิ ไม่ไว้ ตอนนั้นเห็นมันขึ้นไปด้านบนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน ไมไวฟุ มันจะขึ้นไปทางไหนอะ มีแต่เหล็ก อุ้ย <laughs> ตกใจหมด อุ้ยนี่ไงไมไวฟุตกใจหมดเลย เจอแล้ว อยู่ๆก็เดินมาเจอ เอ้ย มาเจอใช่มาเจอ โอเคนะคะ เราจะ โอ้โห ตุ้มๆมาเชียวนะเธอ <laughs> อย่างยืดอย่างใหญ่นะ เธอไม่กลัวนักชุดนักเรียนขาดเหรอเธอ โอเคเดี๋ยวเราก็ คือมันกำหนดตัวละคร ไมไวฟูมันเป็นตัวละครที่ง่ายๆเองนะคะ ก็คือ มันจะอยู่โดดเดี่ยวแล้วก็ฆ่าได้ปกติ แต่เรื่อง อะไรวะ แต่เรื่องไอ้ศัตรูหัวใจมันน่า ไม่ใช่หัวศัตรูหัวใจ ศัตรูเฉยๆอะ เนมิสิจังมันจะอยู่ไหน อยากให้มันฆ่าดูอะ โอเค โอ้ย ดูสิเล่นเกมมันเลยนะเนี่ย อันนี้ปิดเสียงไว้นะคะ ฆ่าเล่นเลยเนี่ย นี่ น่ารำคาญไอตัวสร้างปัญหา ไอตัวหัวชมพูมันชื่อว่าอะไรนี่แหละ กับหัวสีแดงมันไม่รู้ชื่อมันนะคะ อ่านหนังสือไม่ออก แบบอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกค่ะ โอเคนะ เอ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะนี่ไม่สีจังเหรอ เมื่อกี้ใช่ไหมใช่ไหม เมื่อกี้เห็นเงาอ่ะ โอ้โห โอ้ยนึกว่าเล่นเกมผีนะเนี่ย มาสิ มาสิ อุ้ยมันเห็น ฮะ โอเค มันรู้ดี รู้ดี อุ้ย มันเห็นไหม โอ้ มันขึ้นมา มันไม่มีตรงแอบนะ ปิดประตูอัดน่ะ โอ้ ปิดไม่ได้ เองทำเป็นไม่รู้แต่รู้ดีนะ ใช่คำหยาบ
All of best people are. Where is my prescription? Doctor, doctor, please listen. My brain is scattered. You can be.
เคยฆ่าได้ โอเคนะคะ คือมันไม่เห็นมันตาเหลือน ตาถั่วตาถั่วงวกโอเคโอเคเอาทำไมข้าไม่ได้ต้องยืนขึ้นหรือเปล่าเนี่ยโอเคยืนขึ้นนะหนึ่งสองสาม อุ้มฆ่าได้โอ้กางเกงในดำ เย้ <laughs> ฆ่าได้ไปเลยอ่ะโอ้ นี่ฉันจะไม่ฆ่าเองนะอ่ะสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
I'm gonna pop some tags. Only got 20.